สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลเบิกไพรอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับผมจะพามาดูนส3กครุฑเขียวครับในเนื้อที่1ไร่พร้อมบ้านนะครับที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยครับ ในเนื้อที่1ไร่พร้อมบ้านนะครับขายอยู่ที่ 1,250,000 บาทนะครับหลังนี้เลยนี่เลยครับ จุดกำหนดหลักเขตเราเริ่มจากเสาไฟฟ้าตรงเนี้ยข้างศาลพระภูมินะครับยิงยาวไปเนี่ยครับ ยิงยาวไปเนี่ยนะครับตามทางหลวงชนบทไปเนี่ยครับหนองศาลเจ้าครับ ถนนเส้นนี้เขาเรียกเส้นหนองศาลเจ้าไปถึงพุ่มไม้ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับตรงเนี้ยหน้ากว้างประมาณ40นะครับแล้วพื้นที่ข้างๆบ้านมันจะเหลือแบบนี้ครับ หน้ากว้าง40ยาวเข้าไปยาวไปข้างในนะครับ40คือ40คูณ40อะครับบ้านหลังนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยครับเป๊ะๆเลยนะครับนี่เลยอ่ะเส้นทางทางนี้นะครับ เส้นทางเนี้ย แป๊บหนึ่งหาถึงรถเส้นทางเนี้ยครับไปประมาณสัก200 เมตรนะครับจะเจอสามแยกเป็นตัวที พอไปเจอตัวทีตรงนั้นนะขวามือไปจอมบึง เนี่ยครับห่างจาก แปลงที่ดินเนี่ยประมาณ10 กิโลห่างจากสายใต้ใหม่นะครับกรุงเทพนะครับ115 กิโลห่างจากจังหวัดราชบุรีก็ไปขวามือเหมือนกันครับ37 โลส่วนซ้ายมือนะครับจะไป กาญจนบุรีได้ครับเนี่ยนะครับหักซ้ายไปไอ้ตรงสามแยกน่ะมันจะมีนัด ตลาดนัดทุกวันพุธกับวันเสาร์ครับ เป็นชุมชนตลาดนัดเลยนั่นนะครับเป็นที่ใช้จ่ายสอยกันของชาวบ้านหมู่นี้ครับเส้นเนี้ยรถวิ่งเยอะมากเลยครับผม อ่ะกลับมาบ้านนี้ครับ นี่เลยบ้านหลังเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นร้านค้าทีนี้ค่ะเจ้าของบ้านนี้ครับเขาไปทำเกี่ยวกับสปอร์ตคือเสื้อผ้ากีฬานะครับเขาก็เลยไปทำที่ในตลาดอำเภอจอมบึงห่างจากตรงนี้ประมาณสัก10 กิโลเนี่ยครับเขาก็เลยไม่มีเวลามาขายของแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาอยู่บ้านนี้เขาก็เลยต้องการทำการขายเพราะมีบ้านในตลาดอีกหลังนึงตลาดจอมบึงนะครับ อ่ะมาดูเส้นนี้ครับเส้นนี้ไป อบต.เบิกไพรได้ครับเนี่ยนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยประมาณ10 กิโล แล้วก็ไปเขาเรียกอะไรนะไป สวนผึ้งได้ครับแล้วก็ไป อำเภอด่านมะขามเตี้ยของจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ครับเนี่ยนะครับ เนี่ยไปได้หมดเลยครับส่วนทางขวามือเนี่ยครับ มันจะอยู่หน้าที่ดินเลย เป็น ฟาร์มหมูครับ ฟาร์มหมู เนี่ยหนึ่งโรงงานครับที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนะครับเนี่ยอยู่หน้าที่ดินเราเลยนะครับหนึ่งฟาร์ม ป่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างใน นะครับส่วนข้างๆเนี่ยมันจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ เข้าหมู่บ้านอย่างนี้เลย ไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ เนี่ยครับเนี่ยเป็นทางเข้าหมู่บ้าน ส่วนหลักเขตเราทางด้านซ้ายมือ ผมจะพามาดูนิดนึง มันจะเริ่มตรงนี้ครับ ก๊อกประปาเนี่ยครับนะครับ หลักหมุดแล้วก็ยิงยาวตรงหน้าบ้านเราเนี่ยนะครับ ไป มันจะเห็นเสาไฟฟ้าเนี่ยของเราจะอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยหลักหมุดเราจะเฉียดหน้าบ้านนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างในอีกนิดนึง มันก็จะเลาะตามทางไปเนี่ยครับ นี่เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ส่วนข้างๆบ้านก็ประมาณนี้ครับ เนี่ย บ้านหลังนี้มี2ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างใน ผมจะให้ดูทางด้านซ้ายมือนะครับ พื้นที่หลังบ้านนะครับ จะมีกอไผ่แบบนี้ครับ มีกอไผ่นะครับ มีต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวออกลูกแล้วนะครับ เนี่ย ลูกเต็มเลยนะครับนี่อากาศร่มรื่นนะครับ หลังบ้าน ด้านซ้ายมือนะครับ ขอบเขตหลังบ้านจะกำหนดจุดตรงนี้ครับ มันก็จะยิงยาวข้างบ้านเข้าไปเนี่ยนะครับ เนี่ยเขาเป็นบ้านพี่บ้านน้องกัน นะครับ นี่เลยครับไปเดี๋ยวผมจะไปเริ่มด้านหน้านะครับไปเริ่มด้านหน้ากัน เอาครับ ผมมาเริ่มด้านหน้าแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ให้ดูข้างหน้านี้ก่อนเป็นฟาร์มหมู บอกอีกครั้งนะครับ หน้าบ้านเป็นฟาร์มหมู คนของบริษัทนี้เยอะนะครับ สามารถเดินมาซื้อของตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้นะครับ สามารถตั้งเป็นร้านค้า เป็นร้านขาย ซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ ร้านการเกษตรก็ได้ เพราะตรงพื้นที่ตรงนี้เขาทำเกษตรกันเยอะ ส่วนทางนี้นะครับ อันนี้เป็นโรงรถ สามารถจอดได้2คัน เนี่ยนะครับ เท่ากับจอดได้2คันเลยครับโรงใหญ่ๆเลยนะครับโรงรถ เนี่ยประตูเนี่ยมันจะมี3บานนะครับ เพราะว่ามันเป็นร้านขายของ พี่เขาเปิดไว้ข้างหน้าประตูเดียวไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้ามาดูในบ้านกันเลยนะครับ พอเราเข้ามาในบ้านเนี่ยมันจะปูกระเบื้องแบบนี้ครับ ยกชั้นนิดนึง นะครับ ภายในบ้านก็จะประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้เลย ซ้ายมือก็เปิดออกได้ครับ เนี่ยเขาจะมุงเพิงอยู่ข้างๆบ้าน อยู่นิดนึงนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยครับผม ผมให้ดูตรงนี้ก่อน ขวามือนะครับ นี่เป็นตู้เก่าเขายังเก็บไว้เลยนะครับเข้ามาตรงนี้ปั๊บนี่เลยครับเขาจะทำซุปเปอร์สปอร์ตเนี่ยครับเป็นการพิมพ์เสื้อนะครับเขาก็เลยทำเป็นที่พิมพ์เสื้อไปซัก นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแต่ก่อนนะเป็นร้านขายของเบตเตอร์เล็ตครับ พอเดินเข้ามาสักนิดนึงทางซ้ายทางขวาก็จะเป็นห้องนอน เนี่ยครับ นี่ก็ห้องนอน อันนี้ก็ห้องนอนนะครับ เนี่ยเราเดินเข้ามาจะเจอประตูแบบนี้นะครับ แล้วก็มีทางเล็ก ๆ เดินเข้ามานี่ก็ประตูบ้างประตูห้องอีกประตูหนึ่งเดินมาสักนิดนึง ก็จะเจอห้องน้ำทางด้านซ้ายมือนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายทำมืดหน่อยนะครับผมต้องขอโทษด้วย เนี่ยครับ ไฟฟ้าประปามีอินเทอร์เน็ตมีนะครับผมแปลงนี้นะครับ ปึ๊บมาทางนี้ครับ พอหมุนมาแป๊บนึงนี่ครับเป็นซอกเล็กๆแล้วเราเดินเข้ามา มันก็จะมาทะลุห้องครัว นะครับ ห้องครัวที่อยู่ตรงนี้ ด้านขวามือของมุมบ้านท้ายบ้านเลยนะครับพอเรามองออกไปตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนู้นถ่ายให้ดูว่าเขากำลังสกรีนเสื้ออยู่นี้นะครับห้องครัวก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดิน ไปดูนอกบ้านนะครับ ว่าเป็นยังไง มันก็จะมีประตูหลังทะลุออกมานะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ จะมาอยู่ด้านหลังตอนที่ผมเดินมาตรงข้างๆบ้านเนี่ยตรงนี้ครับก็จะมีดงไผ่ แล้วก็จะเตียนๆอย่างเงี้ยครับ มีต้นไผ่มีต้นกระท้อนมีต้น มะม่วงอะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้ครับแปลงนี้ เราก็มาเจอโรงรถอีกแล้วด้านขวามือนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ปุ๊บ แบบนี้เลยนะครับ ทิศเหรอครับ ส่วนทิศผมลืมบอกไป ถ้าเราหันหน้าเข้าที่นะครับท้ายที่ดินเราจะเป็นทิศใต้ตะวันออกจะอยู่ทางขวามือ ทิศเหนือจะอยู่ บนถนนครับ ประมาณนี้เลยครับผม ป่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรงนี้อีกนิดนึง นะครับ ในบ้านเราดูกันแล้วคราวนี้ถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินเนี่ย เราจะอยู่ ผมจะพาไปดูทางขวามือ ที่เขาเหลือติดถนนเนี่ยครับ ว่ามันเป็นยังไง เราเดินมาจากตรงนี้มันจะเป็นโคกขึ้นนิดนึงนะครับเราก็จะมองเห็นภูเขา เห็นเยอะเลยแหละ นะครับ เนี่ยครับที่รกๆเนี่ยใช่อย่างนั้นเลยนะครับถ้าเรามาปรับพื้นที่ให้เตียนนะครับมันจะดูสวยดูโปร่งมากเลยครับผม เนี่ยนะครับเนี่ย พื้นที่เราอ่ะจะมาอยู่ตรงติดดงต้นมะม่วงนะครับ ดงต้นมะม่วงนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็น ปักหมุดแถบขวามือนะครับยาวเข้าไปเนี่ยประมาณ40นะครับ แบบนี้เลยครับเนี่ยหน้าถนนก็40นะครับ เนี่ยแบบนี้เลยพื้นที่เขาจะเหลือแบบนี้สามารถปลูกต้นไม้ต้นมะม่วงได้นะครับ ต้นมะม่วงข้าง แปลงข้างบ้านเราเนี่ยมันก็จะเขียวๆเงี้ยครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูก็ได้ปะ เนี่ยครับ ก่อนจะเข้าไปผมให้ดูตรงนี้ก่อน ปะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู เนี่ยครับแปลงข้างเคียงเนี่ยเขาจะปลูกต้นมะม่วง ไว้เยอะแยะเลยนะครับ รั้วเราก็จะตรงนี้ครับ เนี่ยเขาจะมี เนี่ย ปลูก เป็นแถวไปเนี่ยครับเขาจะปักเป็นแถวเนี่ยเป็นลวดหนามกั้นเขตแดนของพื้นที่เพื่อนบ้านกับของเราเนี่ยมันจะรกๆแบบนี้ครับต้องเอารถไถมาดันนะครับมันจะดูสวยงามมากครับ เขาจะเป็นดงมะม่วงข้างๆครับ สนใจก็ทักเข้ามาผมนะครับ 061-478-2939 นะครับ หรือ ID Line ผมก็ 061-478-2939 นะครับ พอเรามาถึงด้านท้ายๆที่นะครับ เราก็จะมองเห็นภูเขาใกล้เคียงลูกตาเลยครับเนี่ย ชิดลูกตาเลยครับ แบบนี้เลยครับผม แปลงนี้ต้องมาบูรณะหน่อยหนึ่งครับ เนี่ยมองไปทางไหนมันก็รกนะครับ แบบนี้เลย โอเค ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ